สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ etagamming กันอีกแล้ว ในระหว่างที่ patch ซินสปายยังไม่ออกนะครับเราก็มาเล่นเกมอื่นกันไปพลางๆแล้วกัน อันนี้เป็น เกม Lashes of the Sea นะครับเกมค่ายใหม่ไม่ใช่เกมใหม่จากค่ายที่เคยทำ Slave of Rome อันนี้ก็เป็น Slave of Caribbean นะครับ เราจะมาจับ ทหารทาสไม่ใช่โจรสลัดทาสแท้ๆ ตอนนี้อันนี้เป็นตัวทดลองนะครับที่ไปเสียมา500ก็มาดูกันว่าคุ้มไหมกับ500บาท ยังไม่มีโหมดในเรื่องนะครับมีอะไรไม่รู้ Director Mode Chip Mode แล้วก็ Title ครับ Pirate Cabin เรามาลองดูทีละอันกันเลยดีกว่า หลายคนอาจจะงงๆนะครับว่า Slave of Rome มันมีเนื้อเรื่องด้วยหรือมันมีนะครับค่อนข้างโอเคอยู่ใช้ได้สนุก เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องมัน ไม่ใช่คานอนนะมันเป็นแบบจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ มันจะมี NPC ตัวหนึ่งถ้าเราเกิดไปฆ่ามันตั้งแต่ต้นเกมก็คือเรื่องมันจะหายไปเลยนะเกมนั้น แต่ Slave of Rome มันช่างมันนะครับเรามันลงไม่ได้เพราะมันโป๊นะมาดูเกมนี้ดีกว่า อย่างแรก เราจะเอาลง ไป เราเข้านาตัวหมดนาตัวมานะครับ ที่เราจะเจออย่างแรกคือปืนใหญ่ ยิงได้ด้วยว้าวมหัศจรรย์ ว้าว ตื่นเต้น โอ้ใช้คบเพลิงได้ว้าว ว้าวไม่กอด ซูมได้เปลี่ยนมุมมองได้ ว้าว กระโดดได้ด้วย แอนิเมชันดีกว่าเกมภาคที่แล้วภาคที่แล้วแอนิเมชันแบบอีก อันนี้ยังดู smooth หน่อย นี่ยังไม่มีอะไรนะตอนนี้มีแต่บ้านเปล่านะครับกับเกาะ ร้ายๆเกาะแบบร้ายๆ ภาพก็จะออกการ์ตูนหน่อยเพราะเป็น น่าจะเวอร์แรกเลยมั้ง เมืองก็แบบ โล่งๆนะ500 บาทว้าว ว้าว500 บาท นี่อะไร อ๋อ โอเค กดเลข1 2 3เพื่อถอดเสื้อผ้าออกได้จะได้คุ้มกับ500เอ๊ะ ได้ยิน เสียงอะไรแปลกๆที่นี่คือที่ไหนกัน ทำไมถึงมีเสียงผู้คนร่ำร้อง กลัว มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น ได้ยินเสียงผู้คนร่ำร้องอย่างนี้ด้วยความเจ็บปวด ที่นี่มัน มีอะไรซ่อนอยู่ ไม่ต้องสนใจเรื่องภาพนะครับว่าจะมันสวยนะก็คอมมันกาก
Yeah, whatever.
เฮีย
Come on, baby, come over here.
โอ้เฮียอยู่ตรงไหนโอ้เฮีย รู้แล้วแต่อยู่ตรงไหน
Well, first of all,
อยู่ไหนของมันวะ อ๋อน่าจะยังไม่เปิดหรือเปล่า ได้ยินเสียงผู้คนร้อง ต่อไป แต่มันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวว่า ไม่ใช่ อย่าตกบันไดนะ นี้หรือเปล่า เปิดดิ ไม่ใช่ เราใกล้ต้นตอของเสียงไปเรื่อยๆแล้ว ทำเป็นลึกลับเป็นเกมผีไปได้ เปิด ไอ้พวกขี้เหนียว ช่างมันแล้วกันเวทหัวนะ ควบคุมยาก เหมือนกันเลยครับทั้งสองภาค แล้วอย่างอื่นนะ ช่างเป็นคาริเบียนที่แบบร้าง ร้างจับใจเลย สำหรับ เวอร์ชัน เราก็ซื้อมาขยี้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ขอเจ้าของเกมด้วยเราขยี้ เอาให้นี่ ไม่มีอะไรเลย โอเค ไปโหมดอื่นกัน Director Mode ดูดิ อ๋อ Director Mode จะได้เล่นไม่ใช่ เอ้า อันนี้ Battleship Mode วิ่งลุกวิ่ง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  โอ้ย มัน เชี่ยอะไรเนี่ย ยิงยังไงวะ เอาไปเทียบกับแพ้ได้ไหมวะ เกมนี้จะเป็นเกมเกิดมาเพื่อฆ่า อะไรนะ Assassin's Creed Black Flag กับSea of Thieves ป่ะ Sea of Thieves ป่ะ ไม่ใช่ Sea of Thieves ลืมชื่อ ก็จะประมาณนี้เนาะ เรือรบ กระโดดคาบิน
Game development takes time. Game development is hard.
เออรู้ แล้ว
Game development takes time.
รู้แล้ว
Game development is hard.
ไอ้นก
Game development takes time. Game development is hard.
ไอ้นกคุย เขาบอกให้เราไปก่อนนะไม่มีอะไรในคาบินนะ สรุปเกมนี้ในตอนนี้ก็ยังไม่มีเทียบแมวอะไรเลยนะครับก็ เชี่ยมากนะ10 นาที ก็นั่นเลยครับ500 บาท ได้ความว่างเปล่า โอเคครับไว้เจอกัน อีกครั้งเมื่อลูกต้องการ สวัสดีครับ